สวัสดีครับคุณครูครับ Good afternoon, teacher.
อ่ะสวัสดีค่ะ Good afternoon student. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
Sit down. อ่ะค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเรื่องเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะเรียนนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้ทำนะคะผ่อนคลายก่อนนะคะอ่ะทั้งหมดยืน เอาเตรียมมือขึ้นมา เอาร้องเพลงนะคะ มือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือทันไหมคะ อ่านอีกรอบหนึ่งช้าก่อนนะคะแล้วครูก็จะร้องเร็วกว่านี้ อ่าพร้อมกันหนึ่งสองสามมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ่ะทีนี้เอาไปเร็วๆนะคะ อ่ะพร้อมหรือยัง
มาแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม มือ มือตบตักตบมือตบไหล่ มือมือตบตักตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ่ะทันไหม ไม่ทันเลยนะคะเอาเก่งมากเอานั่งลงได้ค่ะ อ่ะทีนี้ลำดับต่อไปนะคะ คุณครูก็จะสอนประโยคนะคะ มาดูกันว่าจะให้ทายว่าอันไหนเป็นประโยค อันไหนไม่เป็นประโยคนะคะ ดูที่ หน้าจอนะคะ
อืมอืม อ่ะพอดีเด้อวะ
อ่ะ อ่านอ่ะอ่านพร้อมกันเลย
เด็กๆช่วยกันดูนะคะว่า ข้อความที่จะอ่านต่อไปนี้ ใช่ประโยคหรือไม่
อ่านะคะ คุณครูคนนี้บอกว่า ให้เด็กๆช่วยกันดูนะคะว่าข้อความที่จะอ่านต่อไปนี้ใช่ประโยคหรือไม่นะคะเรามาดูกันนะคะว่าใช่ประโยคหรือไม่นะคะ อันแรกเลยอ่าน ฉันอาบน้ำไหนใครว่าเป็นประโยคยกมือ ไหนใครว่าไม่เป็นประโยคยกมือ ไม่มีนะคะมาดูเฉลยกันเลยนะคะฉันอาบน้ำเป็นหรือไม่เป็น
เป็น ค่ะ
อ่าเป็นไหมคะ อ่าเป็นประโยคนะคะเพราะ รู้ว่าใครทำอะไรนะคะฉันอาบน้ำ
เป็นประโยคเพราะรู้ว่าใครทำอะไร
อ่ะ เออต่อไปประโยคต่อไปนะคะ อ่ะอ่านว่ายังไง
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งไหนใครบอกว่ามันเป็นประโยค ยกมือ
นะโม
น้ำโมยกคนเดียวใช่ไหมคะมีใครไหมมีใครยกไหม ไหนใครบอกว่าไม่เป็นประโยคอ่ะยกมือนะคะ
โอ้ หมูก็ต้องโยก
ไม่เป็นประโยค อ่ะใจเย็นๆนะคะอ่ะ มาดูเฉลยกันเลยข้าวผัดกุ้งเป็นประโยคหรือไม่
ไม่
ตอบว่า
ไม่
ไม่เป็นประโยคนะคะเพราะว่า
เป็นประโยค เพราะไม่รู้ว่าใครทำอะไร
เพราะไม่รู้ว่า
หรือใครเป็นอะไร
เพราะไม่รู้ว่าใครทำอะไรหรือใครเป็นอะไรอยู่ดีๆขึ้นมาข้าวผัดกุ้งนะคะไม่ใช่ประโยคนะ
อันที่สาม
ยังไม่เข้าใจไม่มีความหมายเท่าไหร่
อันที่สามเลย
เอาต่อไป อ่านว่ายังไงคะ
แม่ หมา ออกลูก
แม่หมาออกลูกไหนใครว่าเป็นประโยคยกมือ
มดมึงไหน
ไหนใครว่าไม่เป็นประโยคยกมือ ไม่มีเลยนะคะมาดูเฉลยกันเลยแม่หมาออกลูกเป็นประโยคหรือไม่
เป็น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 
เป็นไหมคะ
เป็น
เป็นประโยคเพราะอะไร
ประโยคเพราะ รู้ว่า
เพราะรู้ว่าใคร
รู้ว่าใครทำอะไร
ทำอะไรนะคะ ใครก็คือแม่หมาทำอะไรกำลังทำอะไรอยู่เป็นอะไร
ออกลูก
ออกลูกนะคะอ่าดูประโยคต่อไปเลย
อันที่สี่แล้ว
อ่านพร้อมกัน
ดอกไม้เหี่ยวแล้ว
ดอกไม้เหี่ยวแล้วไหนใครว่าเป็นประโยคยกมือ ไหนใครว่าไม่เป็นประโยค
ไม่
ยกมือ เอาดูเฉลยดีกว่านะคะ
ทำไมเราที่มันเอาก่อนนะเธอเธอเธอโย้นทำไม
ดอกไม้เหี่ยวแล ว เอาต่อไป
วิ่งแล้วประโยค
อ่านว่า วิ่งเร็วอะไรใครว่าเป็นประโยคยกมือ
เอาไม่จริง
ตอบเลยใครว่าไม่ใครว่าเป็นประโยค
โฟกัส
เป็นประโยคอ่าไหนใครว่าไม่เป็นประโยคยกมือ มาดูเฉลยกันเลย
เป็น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 
ดูตรงนี้นะคะ ดูเฉลยพร้อมกัน
บ่เป็น บอกว่าเป็นเด้อบ้า
เออไม่เป็นประโยคเพราะอะไร
มึงบอกว่าเป็น
เพราะ
ว้า
ดูก่อน
ไม่รู้ว่า
เพราะไม่รู้ว่า
ใครวิ่งเพราะไม่
ใครวิ่งเร็วนะคะ
รู้ ประโยคเพราะไม่รู้ว่าใครวิ่ง
เพราะไม่รู้ว่า เออไม่รู้ว่าใครวิ่งนะคะอยู่อยู่อยู่ขึ้นมาคำว่าวิ่งเร็วเราไม่รู้ว่าใครวิ่งนะคะ อ่ะกิจกรรมต่อไปนะคะ คุณครูก็มี บัตรคำนะคะมา ให้นักเรียนเรียงนะคะให้เป็นประโยคนะคะคุณครูจะให้จับคู่นะคะ จับคู่แล้วคุณครูจะเรียกออกมานะคะ
ใจ ว้าว
ให้เรียงประโยคให้อ่านนะคะ
เปลี่ยนใจ
อ่านทั้งหมดยื่น
ว่ากับเว้ย
อ่ะที่เหลือไปอยู่หลังห้องก่อนค่ะ
บอกบอกบอกเฮ้ย
อยู่หลังห้อง อ่ะพร้อมหรือยัง นะคะทีนี้คุณครูก็มีบัตรคำนะคะมาให้สามบัตรคำให้นักเรียนเรียงเป็นประโยคนะคะ ผู้นาวาแล้วก็โอเว่นคุณครูจะให้เรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ
เปล่าเปล่า
เรียงดูซิ
ละ ลา
เอาอ่านให้คุณครูฟังหน่อยอ่านว่ายังไง
พวกเราเป็นเด็กขยัน
เอาอีกรอบนึง
พวกเราเป็นเด็กขยัน
เออเก่งมากเลย เป็นประโยคไหมคะ
เอ็นครับ
เป็นโอเคเอากลับไปนั่งที่ได้ค่ะ อ่ะคู่ต่อไปคู่ที่สองนะคะออกมาเลย อ่ะทีนี้คุณครูก็มีสามบัตรคำนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียน เรียงนะคะเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเอาลุยเลย
อีพี ฉัน ล้างแก้ว
หืม
ฉันล้างแก้ว
เอาอ่านดังๆขออีกรอบนึง
ฉันล้างแก้ว
ฉันล้างแก้วเป็นประโยคไหมคะ
เป็นค่ะ
เออใครก็คือ
ฉัน
ทำอะไร
ล้างแก้ว
เออโอเคเก่งมากเอากลับไปนั่งที่ได้ค่ะ อ่ะคู่ต่อไปออกมาเลยมาเลยค่ะ
ปิ๊กปิ๊ก หมูไปดีๆ
อ่ะทีนี้ครูก็มีสามบัตรคำนะคะมาให้นักเรียนเรียงให้เป็นประโยคนะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะโอเคอ่ะ เอาเรียงดูซิจะได้ว่ายังไง
น้องเล่น
อะไรก่อนอะไรก่อน
น้องเล่น เล่นน้อง
หืม
น้องเล่นกับเพื่อน
เอาเรียงให้เป็นประโยคก่อนอะไรมาก่อน
น้องเล่นกับเพื่อน น้อง
อ่ะอ่านให้คุณครูฟัง
น้องเล่นกับเพื่อน
อ่ะเป็นประโยคไหมคะ
เป็นค่ะ
เออใครก็คือ น้องทำอะไร
เล่นกับเพื่อน
เล่นกับเพื่อนอ่ะโอเคเก่งมากไปนั่งที่ได้ค่ะ อ่ะต่อไปคู่สุดท้าย
ให้นักเรียนเรียงให้เป็นประโยคนะคะพร้อมหรือยังคะ
ลิง
อ่ะอ่านให้คุณครูฟัง
โหนต้นไม้
ลิงโหนต้นไม้นะคะ เป็นประโยคไหมคะ
เป็นค่ะ
เออใครก็คือ ใครก็คือ
ลิง
ลิงทำอะไรคะ
โหนต้นไม้
โหนต้นไม้นะคะ อันนี้ก็คือประโยคเพราะว่าเราอ่านแล้วเราเข้าใจนะคะ โอเคเก่งมากอ่ะไปนั่งที่ได้ค่ะ
สองร้อยสองร้อยก็ได้
สำหรับวันนี้นะคะเอาสรุปเลยวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องอะไรคะ
เรื่อง
เรื่องอะไร
เรื่องประโยคเรื่องแต่งประโยค
เรื่องเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ สรุปนะคะวันนี้คุณครูจะถามว่าประโยคคือคืออะไรคะ มีใครตอบได้ไหม
คือเรียงคำเรีย
ประโยคคือ เรียงให้เป็นอะไร
งคำให้เป็นประโยคเรียงคำ
เออเรียงให้เป็นประโยคแล้วบอกให้รู้ว่าใครทำอะไรนะคะ บอกให้เรารู้ว่าใครทำอะไร ถ้าเรารู้ปุ๊บแสดงว่านั่นแหละเป็นประโยค ถ้าเราอ่านแล้วเราไม่รู้ว่าใครทำอะไร อันนั้นไม่ใช่ประโยคนะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จบชั่วโมงแล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะโอเคไหมคะเออเจอกันใหม่นะคะ เอาหัวหน้าบอกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบาชี
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ